ช่วง จี พี Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น
ช่วง จี พี Race Access ในสัปดาห์นี้นะครับผมมาอยู่ในบรรยากาศของงาน Idemitsu Super Endurance หกร้อย นาทีหรือว่า สิบ ชั่วโมงที่บุรีรัมย์ครับวันนี้เดี๋ยวมาเก็บตกบรรยากาศการแข่งขันนะครับต้องบอกว่าอากาศก็ดีแล้วก็คึกคักมากนี่คือบูธของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand การแข่งขันออกสตาร์ทไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรครับ
โอ้โห ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศการออกสตาร์ทไปแล้วนะฮะ หนึ่งในนักแข่งของเรา พี่แมนณัฐพงษ์หอทองคำ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ยืนลุ้นอยู่ ขอถามจากประสบการณ์นักแข่งที่ไประดับโนเบิร์กริงมาแล้ว การขับแบบ Endurance นี่ จุดสำคัญที่สุดแตกต่างที่สุดกับการแข่งขันปกติมันอยู่ตรงไหนพี่
คืออย่างนี้ครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะเอ่อมันอยู่หลาย ๆ ส่วนนะครับ เช่นเรื่องการวางแผนของทีมจะเข้ามาเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยครับ กับเรื่องคนขับก็จะอยู่ในเรื่องของการวางแผนเรื่องการ maintain ในการขับยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ครับผมในระยะยาว
เดี๋ยวลุ้นกันนะพี่แมนนะ ตอนนี้อยู่กับน้องต้ารัติการนะครับ นักแข่งสาวสวยที่แข่ง Endurance เหมือนกัน โอ้โห เป็นยังไงบ้าง นี่เป็น Endurance ครั้งที่เท่าไหร่หรือว่าเป็นครั้งแรก
อ่า Endurance เป็นครั้งแรกค่ะ
สิบ ชั่วโมงวางแผนยังไง
ก็จะขับให้นิ่งแล้วก็เสถียรที่สุดค่ะ พอรอบเยอะ
เป้าหมายใน race นี้ สิบ ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเอาที่หนึ่งให้ได้ค่ะ ก็จะพยายามทำที่หนึ่งให้ได้ทำเวลาต่อรอบให้ดีค่ะ ให้เสถียรมากขึ้น
บรรยากาศในงาน Idemitsu Super Endurance นะครับนอกจากการแข่งขันที่ สิบ ชั่วโมงแข่งขันกันอยู่แล้วเนี่ยด้านนอกก็ยังมีบูธกิจกรรม แล้วก็มีรถมาโชว์หนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้ก็คือนี่ครับ นี่คือ Toyota จี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ Hybrid นี่คือแชมป์เลอมังส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการแข่งขันปีล่าสุดนะครับสภาพนี่คือมาจากเลอมังส์เลยเพราะว่าดูครับมีคราบเรื่องของดินจังหวะการแข่งขันที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคันนี้เนี่ยเป็นรถไฮบริดนะครับแล้วก็ผ่านการขับนักแข่งดังๆอย่างคามุอิโคบายาชิหรือว่าเซบาสเตียนบูเอมี่อดีตนักขับ เอฟ วัน ก็ขับคันนี้แล้วก็เป็นแชมป์ร่วมกับ Toyota Gazoo Racing ในเลอมังล่าสุดครับ และที่จอดอยู่ข้างหลังนี่คือรถคาร์ทหรือว่ารถโกคาร์ทนะครับนี่คือรถโกคาร์ท เอช ทู พลังงานไฮโดรเจนนะครับใช้แชสซีของ Toyota และที่สำคัญเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Yamaha ครับ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ อยู่ในรถคาร์ทคันนี้นะครับเป็นการพัฒนาร่วมกันกับ Toyota แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของการแข่งแบบ Endurance นะครับก็คือการขับเข้ามาเข้า pit แล้วก็เปลี่ยนนักขับมาเดี๋ยวดูฮะนี่คือ Rookie Racing รถกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนตัวนักขับแล้วก็ service เปลี่ยนยางเติมเชื้อเพลิงเดี๋ยวดูฮะ มางานแข่งรถยนต์เจอนักบิด จักรยานยนต์นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมาแข่ง Endurance ด้วยนะรถยนต์นะ
ครับผม
แข่งกับทีมอะไรฮะอีเวนต์
เป็นทีมญี่ปุ่นครับ ก็คือจะขับเอ่อกับนักแข่งญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีนักแข่งไทยด้วย รวมไปถึงผมด้วยนะครับ จะชื่อทีมว่าฟูจิซึโบะ by คุโรกิเรซซิ่งนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันใน race นี้นะครับ รายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy สองพันยี่สิบสาม หลังดวลอึดกัน สิบ ชั่วโมงครับ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง สอง ทุ่ม ผลการแข่งขันนั้นปรากฏว่าชัยชนะตกเป็นของรถแข่ง Toyota เอฟ ที แปดสิบหก หมายเลข สองสองหนึ่ง ในคลาส ดี สอง จาก Toyota Gazoo Racing Team Thailand ที่ขับโดย สาม นักขับจากญี่ปุ่น วิ่งไปทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสาม รอบนะครับ ขณะที่อันดับที่ สอง และ สาม เป็นรถแข่ง Toyota Altis หมายเลข สองหนึ่งเก้า และหมายเลข สองสองศูนย์ จากทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand เช่นเดียวกันล่ะครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกเบื้องหลังนะครับของการแข่งขัน Idemitsu Super Endurance หกร้อย นาที เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็นำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งปีนี้ครับผู้จัดยืนยันแล้วนะครับว่าแข่งขันกันยาวครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงช่วงปลายปีนี้ก็ติดตามกัน ส่วนวันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกลับไปพบกับพี่เดือธีรพัฒน์ในสตูดิโอครับ